วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว ADV 150 เราจะมาพูดถึงว่าปัญหาที่เราใช้เนี่ยเราเจออะไรบ้าง แล้วก็ภาพรวมของเจ้าตัว ADV เนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะผมวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะเฮานะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว ADV 150 ผมเราใช้มาประมาณ 3 เดือนแล้วเราจะมาพูดถึงว่าปัญหาที่เราใช้เนี่ยเราเจออะไรบ้าง แล้วก็ภาพรวมของเจ้าตัว ADV เนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะผมวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมโอเคก็สวัสดีอีกครั้งนะผมวันนี้ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว ADV 150 คันนี้เนาะที่ผมออกมาเมื่อเดือนประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนาะวันที่ 14 กุมภาพันธ์คลอดตัวเจ้าตัว ADV 150 สีดำคันนี้ออกมาวันนี้ผมก็จะพูดถึงว่าการใช้งาน 3 เดือนที่ผ่านมาเกือบจะ 4 เดือนเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมซึ่งรถคันนี้เพิ่งวิ่งมาได้ประมาณ 5,000 กิโลเนาะแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของศูนย์ Honda มาเป็นขวดสีขาวนะผมเปลี่ยนมา 3 ครั้งแล้วเนาะก็คือ1กิโลเมตรที่ 1,000 กิโลเมตรที่ 3,000 แล้วก็กิโลเมตรที่ 5,000 นะผมก็เปลี่ยนเป็นตัวขวดสีขาวเนาะทีนี้ครั้งต่อไปเนี่ยเปลี่ยนที่ 7,000 กิโลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวสังเคราะห์ 100% ซึ่งเป็นตัว ขวดสีดำเนาะเป็นของ Honda เองจะไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นแต่อย่างใดนะผมจะใช้ของตัว Honda นี่แหละน่าจะ เหมาะที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกนะผมรถคันนี้วิ่งมาประมาณ 5,000 กิโลแล้วประมาณ 4,700 4,800 นี่แหละเกือบ 5,000 ก็ตีเป็น 5,000 เลขกลมๆเลยแล้วกันก็ปัญหาที่พบมายังไม่เจอแล้วสำหรับตัว ADV คันนี้ก็ขี่สบายขี่นิ่มตกหลุมอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกสะเทือนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าสมรรถนะด้วยสมรรถนะของเจ้าตัว ADV เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อขับทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แล้วแล้วก็ขับในเมืองก็ได้นะครับผมจากการที่ขี่มา 3 เดือนสรุปก็คือยังไม่มีปัญหาอะไรที่พบนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ADV คันนี้ผมก็ยังไม่เคยแต่งเลยเนาะก็เป็นรถเดิมๆเลยก็มีแค่ต่อเติมในส่วนของแหลกท้ายแล้วก็กล่องข้างหลังนะผมเป็นของเฉด42 ลิตรเนาะจะมีแค่ต่อเติมในส่วนของแหลกเท่านั้นนะผมนอกนั้นก็เป็น เดิมๆหมดเลยเนาะไม่มีอะไรที่ต่อเติมเลยก็เป็นเดิมๆทั้งหมดทั้งมวลนะผมพวกชามชุดข้างอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะผมก็เป็นพวกเดิมๆหมดเลยเนาะไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็เป็นเดิมๆทั้งหมดเลยสำหรับในส่วนของ top speed เริ่มแรกของเจ้าตัว ADV คันนี้เนาะตอนที่ผมซื้อมาครั้งแรกเนี่ย ผมจำได้ว่าผมบิดอยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมแล้วก็จนมาถึงตอนนี้ผ่านไปประมาณ 3 เดือนเนี่ย top speed จะลดลงอยู่ที่ประมาณ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะซึ่งจากที่ผมสังเกตเนี่ย top speed เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะหล่นไปอยู่ประมาณว่าน้ำมันเหลือประมาณ1ขีด2ขีดอย่างเงี้ยความเร็วรถมันจะเพิ่มขึ้นนะผมเนื่องด้วยถังน้ำมันเนี่ยมีขนาด8ลิตรนะผมทำให้เวลาเราเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ย มันจะออกตัวค่อนข้างอืดหน่อยเพราะว่าเราเวลาเรา บิดประมาณ เต็ม max เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ115นะผมแต่จากที่สังเกตเนี่ย ถ้าขีดน้ำมันลดลงเหลือประมาณ2ขีดหรือว่า1ขีดเนี่ย top speed มันจะเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าผมจำได้ว่าตอนนี้มันเหลือประมาณ117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะผมเป็นรถใช้งานเนาะผมก็ใช้ในการขับไปทำงานทุกวันนะผมซึ่งระยะทางจากที่ผมขับไปทำงานเนี่ยก็ ขาไปก็ 25 กิโลเมตรแล้วก็ขากลับก็ 25 กิโลเมตรนะผมทำให้การใช้งานแต่ละวันเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อวันนะผมแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ใช้ในตัวของ Zoomer X ในการขับขี่เนาะแล้วก็น้ำมันเนี่ยผมเติมประมาณ180 170 บาทต่อ week นะผมต่อ week ก็คือ week น้ำมันเต็มถังเนี่ยเติมวิ่งได้1 week เลยวิ่งได้1 week เลยเหลือประมาณนิดนึงก็ประมาณก้นถังนะผมก็วันจันทร์ก็เติมใหม่จันทร์ถึงศุกร์ก็วิ่งได้จันทร์ถึงศุกร์ประมาณนี้ครับผมในส่วนของน้ำมันที่เติมนะผมจะเติมในส่วนของ E20 เป็นสัดส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าไม่มีอะไรมากผมเพราะว่าราคาถูกนั่นเองนะผมเพราะว่าช่วงนี้ ราคาน้ำมันมันขึ้นเนาะแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจโควิดแบบนี้เราต้องประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยเติม 20 ตลอดเลยไม่เคยได้เปลี่ยนเติมยี่ห้อไม่เคยได้เปลี่ยนเติมน้ำมันแบบอื่นเลยผม แล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ไม่ขอพูดถึงเนาะเราเติมได้ทุกปั๊มเนาะไม่ขอพูดถึงแล้วกันถ้าถามว่ารถคันนี้วิ่งได้ไกลสุดเท่าไหร่นะครับผมจะบอกว่าผมวิ่งได้ไกลสุดตอนผมทำคลิปไปที่กาฬสินธุ์นะผมจะวิ่งประมาณขาไปวันหนึ่งนะก็คือวิ่งสูงสุดเนี่ยก็คือ500เกือบ600กิโลนะผมแล้วก็ขากลับมาจากกาฬสินธุ์มากรุงเทพเนี่ยก็วิ่งประมาณเกือบ600กิโลเหมือนกันก็สูงสุดก็คือประมาณเกือบ600กิโลรถคันนี้ก็วิ่งสบายแต่ว่าปัญหาที่พบก็คือยังปวดตูดนิดนึงเพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลเนาะเราก็เลยแบบนั่งนานไปหน่อยมันก็เลยปวดตูดอาจจะใช้เทคนิคในการพักบ่อยเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะทำให้วิ่งสบายนะเวลาขับทางไกลนะครับผมในส่วนของอัตราเร่งของเจ้าตัว ADV 150 สีดำคันนี้เนาะผมจะบิดอยู่ที่ประมาณ100แหละขับประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเผื่อไว้แซงซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าถ้าบิดหมดปลอกเนี่ย มันจะไม่เหลือเผื่อแซงเนาะเราต้อง save ตัวเองด้วยแล้วก็ save รถด้วยนะผมเพราะว่าคลาสที่มันเป็น 150 cc เนี่ยมันต้องวิ่งอยู่ประมาณ 100 นี่แหละเพราะว่า top speed อย่างที่ผมบอกสูงสุดอ่ะมันอยู่ที่ 117 ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องวิ่งประมาณ100นี่แหละเพื่อให้เหลือ รถมันจะได้ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปนะผม ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะผมอุปกรณ์ภายนอกที่ผมติดมาเนาะก็มีแค่ตัว rack แล้วก็กล่องข้างหลังเท่านั้นเองนะผมซึ่งมันก็เป็นของที่แบบซื้อมาในราคาที่ไม่ได้แพงมากเนาะเน้นด้วยครับเน้นขนาดใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเบาด้วยผมทำให้จุของได้เยอะแต่ว่าต้องจุของที่มันเป็นของใหญ่ก็จริงแต่ว่าน้ำหนักมันอาจจะจุได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจุเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้กล่องข้างหลังเนี่ยมันหักเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มที่บอกเนาะคือประมาณว่าใส่กล่อง เท่านี้แล้วก็ไปใส่น้ำหนักเยอะประมาณนี้ให้ rack มันรับน้ำหนักได้เหมาะสมกับตัวของมันมากกว่ามันจะทำให้มันยืดอายุการใช้งานเนี่ยมากขึ้นนะผมในส่วนของเจ้าตัว ADV คันนี้เนาะอุปกรณ์เสริมที่ผมคิดว่าน่าจะติดในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นตัวสปอตไลท์เนาะสำหรับการเดินทางมากกว่าเพราะว่าไฟหน้าของเจ้าตัว ADV เนี่ยมันก็พอสว่างแหละแต่ว่าเวลามันไปในที่มืดๆจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่สว่างพอมีเพื่อนๆในช่องนะผมก็แนะนำมาเหมือนกันว่าถ้าเดินทางไกลเนี่ยแนะนำให้ติดสปอตไลท์ดีกว่าอันนั้นผมก็จะเก็บไว้พิจารณาในอนาคตผมอาจจะมีคลิปในการทำรีวิวสปอตไลท์หลังจากที่ผมติดรอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ADV คันนี้นะผมจุดที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ มีปัญหาค่อนข้างมากแล้วก็เป็นเวลาล้างรถนะผมเราไปเช็ดตัวเจ้าตัวแผ่นตรงเนี้ย เวลาเราเช็ดหรือว่าเอาน้ำไปฉีดเนี่ยมันจะหลุดหายไปเลยเนาะเห็นเพื่อนในกลุ่มโพสต์อยู่ว่า เวลาไปล้างรถเนี่ยเวลาเจอน้ำกระแทกแรงๆเนี่ยหายไปเลยนะผม เราอาจจะต้องติดใหม่ซึ่งติดใหม่เนี่ยมันค่อนข้างยากเนาะบางทีก็หายไปเลยเราไม่ได้ติดเลย ก็มันใช้สำหรับกันพวกเศษฝุ่นหรือว่ากันน้ำนะผมเข้าเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามันหลุดบ่อยนะผมก็คือตัวที่เปิดเบาะนะครับผมที่เปิดเบาะหรือว่าตรงคอรถด้านขวานะในส่วนนี้ผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็หาสติกเกอร์ให้ติดไว้เหมือนเดิมแหละแต่ว่าหาสติกเกอร์มาแปะไว้เพื่อกันไม่ให้มันหายนะผมในส่วนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะผมก็เปิดโล่งๆแบบนี้ก่อนนะผมก็เอาตัวนั้นไปเก็บไว้ในอนาคตเนี่ยอาจจะหาสติกเกอร์มาแปะหรือว่าอาจจะหาน็อตเนี่ยมาขันไว้ก็ได้นะผม อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะสำหรับหน้าปัดของเจ้าตัว ADV คันนี้นะผมเวลาสัญญาณเนี่ยก็ขึ้นตามปกติเนาะไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมวิ่งประมาณ 4,800 กิโลแล้วก็สัญญาณที่มันน่าจะมีความเสี่ยงที่สุดน่าจะเป็นสัญญาณที่มันกระพริบอยู่ด้านซ้ายมือนะผมก็คือสัญญาณน้ำมันหมดนะ <laughs> ผมน่าจะต้องไปเติมน้ำมันละพรุ่งนี้ตอนนี้มันกระพริบแล้วผมปล่อยให้น้ำมันหมดนะผมก็สรุปทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะสำหรับเจ้าตัว ADV สีดำคันนี้นะผมภาพรวมก็ถือว่าโอเคเนาะก็ ยังไม่ได้ลองแบกสัมภาระที่มันหนักๆนะผมก็มีแพลนว่าจะ ออกทริปกางเต็นท์อยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดนะผมก็ อยู่ห้องไปก่อนยังไม่ได้มีการทดสอบนะว่าเจ้าตัว ADV คันนี้เวลาแบกของหนักแล้วเวลา นั่ง2คนเนี่ยมันจะการขับขี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมก็เดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันสำหรับการดูแลเจ้าตัว ADV คันนี้นะผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าใครขาจรที่ผ่านไปผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็สามารถแนะนำผมได้นะสำหรับการดูแล ADV คันนี้ว่าดูแลยังไงให้มีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดดูแลเครื่องยนต์ยังไงให้มันทนทานแล้วก็ใช้งานได้นานมากที่สุดนะผมสำหรับคลิปนี้ของช่องป๊ะเฮาก็ประมาณนี้นะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ